สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
สู้เขาสิวะอีหญิง เจ้าได้ยินเสียงจากเมืองบาดาลไหม
First blood! An enemy has been defeated.
ให้แบกไหม ข้าเก่งนะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ชัยชนะต้องเป็นของข้า คมครีบสังหาร มัจฉาร่ายรำ
รวมตัว
มัจฉาร่ายรำ
ใจเย็นๆ เราชนะได้
ได้ก็แย่แล้วเข้าไปตายทีละ
You have defeated an enemy.
ไม่อยากจะเชื่อ ระวัง Abyssal Dragon ให้ที
Dragon and Slayer have appeared.
คมดาบของข้ามีไว้เพื่อปกป้อง
กำลังไปช่วย
An enemy has been defeated.
The power returns.
An enemy has been defeated.
เฮ้อ
Dragon has been
ข้าพร้อมสู้ศึกแล้ว
เจ๋งแจ๋ว ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
You have been defeated.
HP เหลือน้อยแล้วกลับบ้านก่อน
ข้าจะอยู่รอดเพื่อปกป้อง
โจมตี เฟนิกซ์
คมครีบสังหาร
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
มัจฉาพิโรธ
An ally has been defeated. An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
Slayer has been defeated.
ข้าพร้อมสู้ศึกแล้ว ให้แบกไหม ข้าเก่งนะ
รวมตัว
คมครีบสังหาร
ช่วยด้วย แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ข้าให้ได้สิ
An ally has been defeated.
ชัยชนะต้องเป็นของข้า
An enemy has been defeated.
วัดปะล่ะ
ถอยป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
เคลียร์ creep เลน Dark ที
คมครีบสังหาร
โจมตี
วัดปะล่ะ
ทาร่า
คมครีบสังหาร
โจมตีฮายาเตะ
สู้เขาสิวะอีหญิง
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
วารีสังหารหมู่มารจงสูญสิ้น
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
ป้อมเลน มังกรของเราถูกโจมตี
Your team has destroyed a tower.
เจ้าได้ยินเสียงจากโลก
Your tower has been destroyed.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี โจมตี ฮายาเตะ
Your tower has been destroyed.
คมดาบของข้ามีไว้เพื่อปกป้อง คมครีบสังหารมัจฉาพิโรธ
You have defeated an enemy. You have been defeated.
Dodging is futile.
ระวัง Abyssal Dragon ให้ที
Enemy ultimate.
ข้ากลับมาเพื่อเอาชนะ
Ultimate. Shut down.
ชัยชนะต้องเป็นของข้า
ระวัง Dark Slayer ให้ที โจมตีโจมตีเฟนิกซ์
Your tower has been destroyed.
ระวัง Dark Slayer ให้ที
สู้เขาสิวะอีหญิง
Dragon and Slayer have evolved.
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
วารีสังหารหมู่มารจงสูญสิ้น จับข้าให้ได้สิ วัดปะล่ะ
An enemy has been defeated.
ระวัง Dark Slayer ให้ทีกำลังไป
ให้แบกไหมข้าเก่งนะ
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
คมครีบสังหาร คมดาบของข้ามีไว้เพื่อปกป้อง
Your team has destroyed a tower.
มัจฉาร่ายรำ
ระวัง Dark Slayer ให้ที
เหือ เจ้าได้ยินเสียงจากเมืองบาดาลไหม
Enemy bloodbath.
ชัยชนะต้องเป็น
An ally has been defeated.
ของข้า
Dark Slayer has been defeated.
Your team has destroyed a tower.
มัจฉาพิโรธ เหือ
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ให้แบกไหมข้าเก่งนะ
Your tower has been destroyed.
คมครีบสังหาร วารีสังหารหมู่มารจงสูญสิ้น
You have defeated an enemy. Ultimate. Shut down.
Dodging is futile.
ป้อมในของเรา
An enemy has been defeated.
ถูกโจมตี โจมตีป้อมศัตรูเลย
คมดาบของข้ามีไว้เพื่อ
เคลียร์ creep เลนกลางป้อมในของเราถูกโจมตี
จับข้าให้ได้สิ
Your tower has been destroyed.
เจ้าได้ยินเสียงจากเมืองบาดาลไหม
ศัตรูกำลังไป Abyssal Dragon
สังหาร เหือ สู้เขาสิวะอีหญิง คมดาบของข้ามีไว้เพื่อปกป้อง
An enemy has been defeated. An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
เคลียร์ creep เลน Dark ทีเคลียร์ creep เลน Dark ที
ให้แบกไหมข้าเก่งนะ
ป้อมในของเราถูกโจมตี
วัดปะล่ะ
ระวัง Dark Slayer ให้ที
เจ้าได้ยินเสียงจากเมืองบาดาลไหม
Dark Slayer has been defeated.
คมครีบสังหาร ชัยชนะต้องเป็นของข้า
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
วัดปะล่ะ เหือ คมดาบของข้ามีไว้เพื่อปกป้อง
An ally has been defeated. Ultimate! An ally has been defeated.
Fan blade.
คมครีบสังหาร
Your tower has been destroyed.
สู้เขาสิวะอีหญิง
Deadly precision.
วัดปะล่ะ ข้าพร้อมสู้ศึกแล้ว
ป้อมในของเราถูกโจมตี
เหือ ชัยชนะต้องเป็นของข้า ให้แบกไหม ข้าเก่งนะ สู้เขาสิวะอีหญิง มัจฉาพิโรธ
Infinite Slayer has appeared.
โจมตี Dark Slayer
Prepare for the final battle.
วัดปะล่ะ
โจมตี Dark Slayer
คมดาบของข้ามีไว้เพื่อปกป้อง
โจมตี คริกซี่
คมครีบสังหาร วารีสังหาร หมู่มารจงสูญสิ้น
ป้อมในของเราถูกโจมตี
Shut down! An ally has been defeated.
เจ้าได้ยินเสียงจากเมืองบาดาลไหม
โจมตี
วัดปะล่ะ มัจฉา
An ally has been defeated.
คมครีบสังหาร
You have defeated an enemy!
โจมตี เฟนิกซ์
วัดปะล่ะ
Dodging is futile!
ระวัง Dark Slayer ให้ที
ชัยชนะต้องเป็นของข้า
ระวัง Dark Slayer ให้ที
Deadly precision!
วารีสังหารหมู่มารจงสูญสิ้น
Ultimate!
โจมตี Dark Slayer
จับข้าให้ได้สิ ข้าพร้อมสู้ศึกแล้ว วัดปะล่ะ
เคลียร์ creep เลนมังกรที
คมดาบของข้ามีไว้เพื่อปกป้อง มัจฉาร่ายรำ
กำลังไป ป้อมในของเรา ถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
เจ้าได้ยินเสียงจากเมืองบาดาลไหม
buff แดงเรายังไม่เกิด
Onslaught.
คมครีบสังหาร
Shut down.
ต้องปกป้องพวก
Enemy double kill. Shut down.
You're not worthy.
Onslaught. Shut down.
ถอย
Shut down. An ally has been defeated.
ข้ากลับมาเพื่อเอาชนะ ให้แบกไหม ข้าเก่งนะ
บัฟฟ้าเรายังไม่เกิด
วัดปะล่ะ
บัฟฟ้าเรายังไม่เกิด ระวังพุ่มไม้
ชัยชนะต้องเป็นของข้า เฮ้อ มัจฉาร่ายรำ
An enemy has been defeated.
สู้เขาสิวะอีหญิง
ระวัง Dark Slayer ให้ที
จงรีบสังหาร
Deadly precision!
วัดปะล่ะ
Bone charge!
เฮ้อ
Your team has destroyed a tower.
เจ้าได้ยินเสียงจากเมืองบาดาลไหม วัดปะล่ะ
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
ให้แบกไหม
Your team has destroyed a tower.
มัจฉาพิโรธ
You have defeated an enemy. An enemy has been defeated.
โจมตีป้อมศัตรูเลย
Your team has destroyed a tower.
ระวัง Dark Slayer ให้ที
สู้เขาสิวะอีหญิง
ระวัง Dark Slayer ให้ที ถอยยันระวัง Dark Slayer ให้ทีเคลียร์ creep เลนมังกรที
Your team has destroyed a tower.
ระวัง Dark Slayer ให้ที ระวัง Dark Slayer ให้ที
ชัยชนะต้องเป็นของข้า คมดาบของข้ามีไว้เพื่อ
You have defeated an enemy. An enemy has been defeated. You have been defeated. An enemy has been defeated.
เคลียร์ creep เลนมังกรที
An enemy has been defeated. Ultimate.
ป้อมในของเราถูกโจมตี
Ace.
ป้อมฝ่ายเราแตกหมดแล้ว super creep จะถูก ปล่อยมายังเลนกลาง
Your tower has been destroyed.
ข้ากลับมาเพื่อล้างแค้น
ถอย ถอย
ให้แบกไหมมัจฉาพิโรธเหือคมครีบสังหาร สู้เขาสิวะอีหญิง วารีสังหารหมู่มารจงสูญ
ถอย ถอย
เจ้าได้ยินเสียงจากเมืองบาดาลไหม
Dodging is futile.
An ally has been defeated.
Bone shard.
Ultimate.
คมดาบของข้ามัจฉาพิโรธ จับข้าให้ได้สิ มัจฉาราช
You have been defeated.
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
You're fighting a losing